Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Rakball Live นะครับประจำวันพุธที่ 24 กรกฎาคม 2556 นะครับ วันนี้อยู่กัน 2 คนนะครับ ผมอบเชยครับ
บูบี้ครับ
ครับ ไปที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนเลยดีกว่า
ครับ
รวดเร็วไหมเราสองคน
ไม่พูดเลยเหรอว่าวัน หยุดที่ผ่านมาไปไหนจะไม่พูดเลยเหรอ
ผมไม่พูดครับผมไม่มีเรื่องโม้
จริงๆข่าวนี้ผ่านข้ามไปก็ได้นะครับข่าว
ครับผม
<laughs> เชิญเชิญ
ครับผมไปผลฟุตบอลอุ่นเครื่องเมื่อคืนนะครับช่วง pre-season ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ก็โยโกฮาม่านะครับเอาชนะทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้นะครับ3-2นะครับก็แมนยูอุ่นเครื่อง pre-season นี้ไป3นัดนะครับแพ้ไป2นัดชนะ1นัดนะครับ
ใช่โยโกฮาม่ายิงไปถึง4ประตูเลยทีเดียวนะครับ
ครับทำไมครับ
ทำเข้าประตูเองลูกหนึ่ง
<laughs> แล้วก็เปเรล่าครับเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ1-1นะครับ เวสต์แฮมนะครับบุกเอาชนะฮัมบูร์กนะครับ3-1ครับ อัมบาบี้นะครับแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ0-2นะครับแล้วก็ลูตันนะครับเอาชนะเอสตันวิลล่าไปได้2-0นะครับ
ครับ
บอลทีมคัพนะครับเอซีมิลานเอาชนะจุดโทษยูเวนตุสไปได้7-6หลังทั้งคู่นะครับเสมอกัน0-0นะครับ
อืม บอลอะไรนะ
บอลทีมครับ
ทีมครับนึกว่าคิงครับ
ทีม
<laughs> โอเค
ครับผม
ถ้าคิงครับต้องมาเตะประเทศไทยนะครับ
ครับผม มาเริ่มต่อกันที่ข่าวของผมต่อเลยแล้วกันนะครับก็ ข่าวงาคึกโครมตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นทีมบาร์เซโลนานะครับ
<laughs> อืม
ล่าสุดนะครับได้แต่งตั้งเคราโดนะครับมาติโน่นะครับกุนซือชาวอาร์เจนตินาวัย
ครับ
50 ปีนะครับ
โอ้
อดีตโค้ชทีมชาติปารากวัยนะครับเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ต่อจากติโต้บิลานโนบานะครับ เป็นที่เรียบร้อยครับด้วยสัญญาคุมทีมเป็นเวลา2 ปีเต็มครับผม
ครับ
ครับ
มาจากทีมอะไรนิเวล
ใช่ครับ
เป็นทีมเก่าของลิโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับ
ทางเขตมาติโน่ก็ยอมรับว่าเมสซี่มีส่วนสำคัญที่ทำให้เขาได้รับงานคุมทีมในทีมคัมนู
โอ้แน่นอนแน่นอน
ครับผม
เป็นต้นสังกัดเก่าของเมสซี่นะ
ก็ออกมาหนุนขนาดนั้นเมสซี่อ่ะ
เป็นทีมยักษ์ใหญ่ของอาร์เจนตินาอยู่แล้ว
ครับผม
ไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
นะครับ
มาต่อกันที่ข่าวของราดาเมลฟันกาวนะครับกองหน้าป้ายแดงใหม่เอี่ยมของโมนาโกนะครับตกเป็นข่าวครับอายุของเขาแท้จริงแล้วคือ 29 ปีนะครับไม่ใช่ 27 ปีตามที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้กับทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่า
ที่บ้านไป นี่ ไปแจ้งเกิด
ครับ
ช้าหรือเปล่า
แจ้งเกิดช้า โดยเอกสารที่เขาเอามาเป็นหลักฐานคือสมัยที่เขาเข้าเรียนชั้นประถมนะครับเขาระบุไว้ว่า เกิดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ปี 1984 ไม่ใช่ปี 1986 ตามที่เขาได้ยื่นลงทะเบียนกับหน่วยงานของฟีฟ่าไว้
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับคุณพ่อของฟันเกาก็ออกมาตอบโต้ข่าวที่เกิดขึ้นแล้วโดยปฏิเสธการกล่าวหาครั้งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมระบุว่าเกิดข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเท่านั้น
สำนักงานเขตหรือเปล่า
เป็นเพราะเขตลงผิดหรือเปล่าตัวเลขผิดอะไรเงี้ย
เขต เขียนตัวเลขผิด
อาจจะสับสนเลยตัวเลขก็คลาดเคลื่อนไป
ได้
ของผมหมดแล้วครับ
ครับหมดแล้วนะครับ
ครับ
ของผมก็มีเป็นข่าวของทีมนี่เลยสิงห์บลูเชลซีครับสโมสร
ครับ
ยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ออกมาประกาศว่าได้คว้าตัวคริสเตียนกวยวาสนะ
ครับ เอาอีกรอบครับ
คริสเตียนกวยวาส
ครับ ออกกอไก่ใช่ไหมครับ
อ่านยากอ่านยาก
เอาเป็นกอไก่ครับกอไก่ครับ
กอไก่ครับกอไก่อย่าอ่านเป็นตัวอื่นนะครับ เป็นกองหลังอนาคตไกล
ครับ
ไกลจริงหรือเปล่านะครับก็จัดการเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมด้วยสัญญา5
ไกลไปเลย
ปีเป็นที่เรียบร้อย
โอ้เส้นยาวจริงๆซื้อมาจากไหนครับ
แล้วนั่นเอง ซื้อมาจากโอ ฮิกกิน ทีมในทีม
อ่ะ ชื่อก็อ่านยากสโมสรยังอ่านยากอีก
โอฮิกกินนะครับเป็นสโมสรในชิลีนั่นเองนะครับก็เป็นนักเตะรายที่
ครับผม ไหนซัมเมอร์นี้
4 ต่อจากชูเล่ฟานกิงเคลนะครับก็มาร์คชวาเซอร์
ครับ
แมนยูทำไมไม่ซื้อบ้างวะ
อิจฉาครับ
ครับโอเคครับวันนี้ข่าวต่อไปเป็นข่าวของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ ครับ
สโมสร
คู่ปรับคู่อริ
คู่ปรับของ
ของแมนยูนะ
ยอดทีมอย่างแมนยูนะครับผม
ยอดทีม
ก็ออกมาเปิดตัวชุดเหย้านะครับในฤดูกาลหน้าก็เป็น โทนสีดำสลับ เข้มนะดำอ่อนดำเข้มอะไรประมาณนั้นแหละ
ทำไมครับ ทำไมต้องออกมาสีดำด้วยอ่ะ
ก็เพราะว่าย้อนยุคอีกแล้วคือ
ย้อนยุคอีกแล้ว
ไม่มีอะไรทำก็เป็นเสื้อย้อนยุคนะครับต่อไปก็ไม่มีใครทำเสื้อในอนาคตกันแล้วนะครับทำย้อนยุคกันหมด
ทำไมครับ ครับ
ครับก็หมดครับแค่นี้แหละครับ
ทำไมคุณจบไปจังอ่ะ
คุณมีอีกไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วครับ
ก็มีแค่นี้แหละ แต่ว่าชื่อสโมสรของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็โอ้โหมีหลายชื่อมากสมัยก่อน
ทำไมครับ
ใครอยากรู้ก็ไปติดตามดูในเว็บไซต์แล้วกันนะครับ
แฟนบอลเขารอฟังอยู่คุณเอ่ยมาขนาดนี้
ไปที่เลยดีกว่า
ครับ
ไปที่โปรแกรมฟุตบอลกันวันนี้
โปรแกรม ว่าแล้ว ครับ
วันนี้เลยโหติดตามชมเราหนุ่มๆสาวๆสาวๆเตรียมไปกรี๊ดกร๊าดดารากันได้เลยวันนี้ฟุตบอลแมตช์กระชับมิตรการกุศลที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ทำไมครับ ครับ ครับ พูดชัดๆครับช้าๆ
ครับ เวลา 18 นาฬิกานี่เลย
อ่ะ
รวมอดีตทีมชาติไทยชุด Dream Team ชุด Dream Team มีใครบ้างก็มีซิโก้
อ่ะ อ่ะ
นะมีใครบ้าง
อะไรตะวัน
ตะวันศรีปานชุดนั้นแหละแต่ว่า
อ่า คือนั่นแหละ
พี่โอง
อืม
ดูสิตเฉลิมแสน
เฉลิม ลงไหม
รถมอเตอร์ไซค์คว่ำครับเมื่อวานไม่ได้ลงนะครับวันนี้ก็เสียใจด้วยพี่โอ่งคนบ้านผมนี่แหละ
อะไรคนบ้านเดียวกัน
ก็ดรีมทีมก็จะเจอกับทีมรวมดารานะครับช่อง3ไม่รู้ว่ามีใครบ้างก็ใครอยากรู้
ศิลปิน
ก็ติดตามไปดูกันเองนะครับผม2คู่เลยเดียวอีกคู่หนึ่งเวลา 20:15 น.ทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับจะเจอกับทีม
ครับ ครับ
ออสตาพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าน่าจะใช่
ทีมสิงห์ออลสตาร์
นี่แหละทีมนั่นแหละบัตรราคา
ครับผม เท่าไหร่ครับ
50 บาท100 บาทนะครับ50 บาทคาดว่าน่าจะเป็นฝั่งที่ ไม่ม
ฝนตก
ี
หลังคา
หลังคานะครับ 100 บาทจะเป็นฝั่งที่มีหลังคานั่นเองนะครับก็ติดตามไป
ครับผม ที่มีหลังคา มีถ่ายทอดไหมครับ
ไม่มีครับก็ติดตามไปเชียร์ที่สนามได้เลยเพราะเป็น
โอ้ ครับ
แมตช์การกุศลนะครับ
ครับผม
ครับผม ต่อไปแมตช์กระชับมิตร
ครับ
นะครับก็จะมีเมลเบิร์นวิกตอรี่นะครับเจอกับลิเวอร์พูลเวลา 17 นาฬิกาครับทูสปอร์ต
ครับ
1นะครับ
ครับ
ลียงโอ้โหนี่คู่ใหญ่ลียงเจอกับเรอัลมาดริดนะครับเวลาตี 2 ทู 1เช่นกันใครสนใจก็ติดตามได้มาที่
ครับ
โปรแกรมต่อไปไทยพรีเมียร์ลีกวันนี้
มีด้วยครับ
ครับ 1 ทุ่มตรงนะครับอินซีเพื่อนตำรวจเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่สนาม
กลางสัปดาห์ ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
ครับ
ทู 2นะ
ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดครับผมหมดแล้วครับ
ครับ ปิดท้ายที่แฟนเพจของรักบอลนะครับฝากเข้าไปกดแชร์กันเยอะๆนะครับเราแจกเสื้อกันทุกวันวันละ1ตัวนะครับส่งไปได้ถึง
ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านฟรีๆครับไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้น
ครับ กดแชร์กันเลย ผมเอามาแล้วประมาณ10 กว่าตัวแล้วตอนนี้นะครับ
ครับผมเอาไปขายยังครับ
<laughs> จะบ้าเหรอมีไม่ถึงหรอกผมพูดไปงั้นแหละ
แล้วใส่มาโชว์ยังไง
ครับ ใส่แล้วครับเมื่อวานใส่แล้วก็อย่าลืมนะครับโหลดแอปพลิเคชันนะครับได้ที่
ครับ ครับ
หน้าเว็บของเราตอนนี้เรารักบอลแล้วก็มีแอปให้แฟนๆโหลดได้ฟรีกันแล้ว
แล้วก็เฟซ เพื่อติดตามข่าวสารของเรา
ก็ ครับตอนนี้
ทันสมัยขึ้น
ยอดคนโหลดประมาณ 1,800,000 คนแล้วนะครับก็รีบๆหน่อยว่าเดี๋ยวระบบมันจะค้างจะโหลดไม่ทันนะครับ
ครับผม อ้างอิงจากที่ไหนครับ
<laughs> ผมเนี่ย <laughs> จากวิกิพีเดียครับวิกิพีเดีย โอเค
โอเคหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการ
ครับ รักบอลไลฟ์สวัสดีครับ
รักบอล ไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.